สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้ชวนมาทำอาหารอร่อย สดคล่องคอ ต้มยำหมูน้ำใสสูตรง่ายๆ ทำเองได้ที่บ้านค่ะ ก่อนอื่นก็นำหมูมาล้างให้สะอาดนะคะ วันนี้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น เตรียมเครื่องต้มยำค่ะ ก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริก ตั้งหม้อต้มน้ำค่ะ พอน้ำเดือดก็ใส่เครื่องต้มยำ ตามด้วยใส่หมูชิ้น แล้วก็ต้มจนสุกค่ะ เครื่องต้มยำหลักๆก็จะมีข่า ตะไคร้ ให้กลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็ช่วยดับกลิ่นคาวด้วยค่ะ ตลอดจนมีใบมะกรูดค่ะ ให้กลิ่นหอม แล้วก็มีพริก ให้รสเผ็ดร้อน เราก็จะต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุก ช้อนฟองออกด้วยนะคะ ให้ได้น้ำซุปใสๆปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซุปก้อนปรุงรสอีกหนึ่งก้อนค่ะใส่ใบมะกรูดฉีกประมาณห้าใบนะคะ แล้วก็พริกสดอีกสี่เม็ด ต้มไปจนเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดไฟค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูต้มยำหมูชิ้นสดอร่อยคล่องคอจากช่อง Fit Food สูตรนี้ง่ายมากค่ะ เพียงแค่มีวัตถุดิบหลักๆของเครื่องต้มยำ ก็ทำทานเองได้แล้วค่ะ มาลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้าน ทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ
อืม